วันนี้นะครับผมมากับโน้ตบุ๊กที่เป็นกระแสแรงพอสมควรนะครับตั้งแต่ต่างประเทศแล้วนะครับที่รีวิวกันไปประมาณหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งประเทศไทยก็มีการรีวิวมาแล้วหลายเจ้าพอสมควรนะครับจริงๆผมก็ได้เครื่องตัวนี้มานานแล้วนะครับแต่ว่าทาง ASUS เขาขอให้ผมลงรีวิววันที่ 10 นะครับก็ไปตามนั้นนะครับเขาว่ายังไงผมก็ไปอย่างนั้นนะครับเป็นเด็กดีหน่อยนะฮะหลักๆแล้วนะครับไอตัวเนี้ย ROG Zephyrus M16 เนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กที่ดีไซน์หลักๆแล้วมันก็เป็นตามสไตล์ ROG Zephyrus นะครับแต่ว่าขอบจอของเขาเนี่ยมันจะเต็มบนล่างเลยเป็นจอ 16:10 ทำให้การทำงานของคุณเนี่ยมันจะดีกว่าจอ 16:9 นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบพอสมควรส่วนรายละเอียดอื่นๆเป็นยังไงเดี๋ยวว่าไปตามนั้น แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียด Product จริงๆเนี่ยขออธิบายก่อนนะครับว่า Zephyrus คืออะไร Zephyrus นี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่ม gaming แต่ว่าบางและเบาของแบรนด์ ROG ในเครือ ASUS นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเน้นพกพาด้วยเน้นความแรงด้วยเนี่ย Zephyrus จะเป็นคำตอบให้คุณนะครับแต่ว่าราคาของตระกูล Zephyrus มันก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊กราคาประหยัดนะเพราะตัวนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ 65,000 นะครับหรือ 64,990 บาทนะครับก็ต้องเป็นคนที่มีงบประมาณสูงหน่อยนะครับน้ำหนักตัวเขานี้ตามสเปคของเขาเขียนมาที่ 1.99 กิโลกรัมนะครับแต่ว่าผมเอาไปชั่งจริงแล้วเนี่ยได้ประมาณ 2.06 กิโลกรัมนะครับยังไงก็ตามอยู่ใน range 2 กิโลเนี่ยยังถือว่าไม่หนักส่วนอะแดปเตอร์นะครับก็อยู่ประมาณ 0.6 ถึง 0.7 กิโลกรัมโดยรวมถ้าพกพาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันยังไม่ถึง 3 กิโลกรัมยังถือว่าพกพาได้ไม่ลำบากแต่อย่างใดนะครับพกพาที่นี้ก็คือคุณสะพายเป้นะถ้าคุณคาดข้างๆตัวอย่างเงี้ย3กิโลหรือว่า 2.7 เนี่ยผมว่ามันจะหนักสักหน่อยสเปคภายในเป็นยังไงนะครับตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันสำหรับ gaming notebook เพราะว่าถ้าคุณจะซื้อสักตัวคุณดู CPU ดูการ์ดจอดู RAM ก่อนเลยเป็นหลักๆนะครับตัวนี้ CPU ให้มาเป็น Intel Core i9 1190H นะครับด้วยความที่เป็น Core i9 เนี่ยมันก็เป็น cool factor ที่คุณเอาไปขิงชาวบ้านเขาได้พอสมควรว่ากูใช้ Core i9 นะเว้ยมันดูเท่นะอะไรอย่างนี้แล้วก็ความแรงเนี่ยมันก็แน่นอนนะครับว่าค่า clock อะไรต่างๆมันก็สูงกว่า Core i7 และในเมื่อมันเป็น Intel ตัวใหม่ตัวนี้มันเป็น 8 Core 16 Thread ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแรมให้มา 32 กิกนะครับแล้วก็การ์ดจอตัวนี้จะเป็น GeForce RTX 3060 ดูดีไซน์ body กันต่อนะครับเอาจริงๆจากใจผมเลยนะถ้าดูกันรอบๆตัวเครื่องไม่ดูด้านหน้าจอเนี่ยมันก็คือ ROG Zephyrus G15 นะครับวัสดุเนี่ยก็เป็นวัสดุเหมือนๆกันเลยนะครับตรงนี้มันเป็นเหมือนพลาสติกแข็งๆนะครับแล้วก็เป็นรูๆฝั่งนี้นะครับถ้าคุณมองเข้าไปภายในเนี่ยคุณจะเห็นว่าถ้าสะท้อนกับแสงแล้วมันจะเป็นแบบสีรุ้งๆเหมือนด้านหลังของ CD นะครับสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครใช้ CD นะแต่คุณก็ลองนึกภาพตามนั้นแล้วกันนะครับเอาจริงๆมันสวยไหมมันสวยนะครับแต่คุณลองคิดสภาพถ้าคุณใช้งานไปแบบสัก 3 ปีแล้วตรงนี้มันสกปรกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะทำความสะอาดมันยังไงนะครับและฝุ่นเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ลงไปในร่องอยู่พอสมควรนะครับ รอยนิ้วมือเป็นยังไง ตัวนี้มันไม่ได้เป็นรอยนิ้วมือที่เห็นและเด่นชัดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมือมีเหงื่อเนี่ยจับไปก็จะรู้สึกว่ามีรอยนิ้วมือพอสมควร texture ตัวนี้ก็หนืดพอสมควรนะครับ คุณสามารถถือมือเดียวได้โดยที่ตัวเครื่องไม่ร่วง จอด้านหน้าตัวนี้นะครับ เป็นจอที่ดูแล้วเด่นพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องการพับที่มันพับได้สุดแบบนี้ทำให้คุณสามารถชันเข่าเล่นได้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้สุดธรรมดานะ มันเกินสุดไปนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ปกติแล้ว gaming notebook เนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ กลับมาในเรื่องสเปคนะครับ 16 นิ้วตัวนี้มันก็มีความกว้างอะไรต่างๆ เท่าจอ 15 นิ้วนะครับทำให้โน้ตบุ๊กตัวนี้ยังเป็น body เดียวกับโน้ตบุ๊กขนาด 15 นิ้วได้ แต่ว่าที่แตกต่างกันเลยก็คือบริเวณกรอบจอด้านล่างที่มันไม่มีคางโน้ตบุ๊กปกติ แต่ว่ามันจะยาวลงมาทำให้สเกลตัวนี้เป็น 16:10 และ resolution ก็จะสูงกว่ามาตรฐานนะครับ เพราะว่ามันเป็น 2K นะครับ เป็น 2560 คูณ 1600 นะครับ ความสว่างทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้สว่างกว่าปกติอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถเล่น outdoor ได้ ถ้าแสงไม่ตกกระทบตรงๆจริงๆเนี่ย ตัวนี้ผมว่าไหวสบายๆเลยนะครับ Panel ภายในเป็น IPS refresh rate ที่ 165 Hz ก็สูงกว่ามาตรฐานอีกเช่นเดียวกัน ขอบเขตสี DCI-P3 ตัวนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณทำงานแบบ professional ที่ไม่ถึงขั้นแบบโปรแบบ House Production จริงๆเนี่ยตัดต่อรูปภาพทั่วๆไป ตัดต่อวิดีโอทั่วๆไปทำโมเดลลิ่งเนี่ยตัวนี้จะเหมาะสมเลย แต่ก็ต้องมาลองคิดในอีกแง่หนึ่งนะครับ จอ 16:10 แบบนี้เป็นจอที่ผมว่าดูภาพยนตร์หรือว่าดูวิดีโอไม่ได้เรื่องนะครับ เพราะอะไรจริงๆแล้วโอเค มันก็มีความกว้างเท่ากันแหละ แต่ถ้าคุณดู YouTube เนี่ยจอส่วนใหญ่มันเป็น 16:9 สเกลของ YouTube ก็จะเป็น 16:9 นะครับทำให้มีบาร์บนล่างเล็กน้อย และถ้าเป็นภาพยนตร์แล้วเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เพราะภาพยนตร์เนี่ยเป็น 21:9 ทำให้บาร์ด้านบนด้านล่างเนี่ยมันจัดแบบเต็มพื้นที่เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณเอาไปทำงานพวกงาน Excel งาน Word งานดูเว็บอะไรต่างๆเนี่ยจอแบบนี้มันฟินกว่าเยอะ เพราะว่ามันให้พื้นที่ในการมองมากกว่าครับ ลงมาด้านล่างตัวจอนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีไฟ LED ที่เป็นไฟสถานะของตัวเครื่องเนี่ยก็คือไฟ power ไฟแบตแล้วก็ไฟ storage เนี่ยครับมีก็ดีแล้วแต่ว่าตำแหน่งการวางไม่ดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเล่นจริงๆเนี่ยไอ้ไฟตรงเนี้ยมันส่องเข้าจอของคุณนะครับ เวลาคุณมองจอคุณจะเห็นว่ามันมีไฟ LED สะท้อนเข้าจอตลอดเวลาทำให้รำคาญสายตาอยู่พอสมควร ก็โดยรวมแล้วนะครับ จอตัวนี้เป็นจอ Gaming Notebook ตัวหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลย เพราะว่าสเกลของมันทำให้มันใช้งานได้จริงนะครับ แต่ว่ามันไปตายตรงที่เขาคงลืมคิดมั้งว่าไฟตรงนี้พอเอาจอขยับลงมาแล้ว มันไม่ได้ส่องไปโดนพลาสติกด้านๆที่เป็นคางเหมือนตัวก่อน แต่ว่ามันโดนตัวจอเต็มๆ แล้วก็ตรงช่องระบายอากาศบริเวณนี้มันก็อยู่ใต้แผงจอนะครับ ปกติแล้วถ้าคุณพับจอประมาณนี้มันก็จะพ่นเข้าตรงจอพอสมควรนะ แต่ลมมันร้อนมากไหมผมก็รู้สึกว่า มันไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับไอ้ลมร้อนจริงๆจะไปออกบริเวณด้านข้างๆซะมากกว่า เพราะฉะนั้นผมว่าไม่น่าจะมีปัญหากับตัวจอในระยะยาวนะ ซึ่งถ้าคุณยิ่งพับตัวจอเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าตัว body ด้านล่างเนี่ยมันจะยกขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่ายิ่งยกพื้นที่การดูดอากาศด้านล่างมันก็สามารถดูดลมได้ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่า ROG Zephyrus สมัยนี้เวลาเปิดเครื่องเนี่ย body ไม่ได้แยกออกมาเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับแต่ว่าขาตั้งเขาจะเป็นขาตั้งที่มันสูงกว่ามาตรฐานแทน ก็อาจจะเป็นการแก้ปัญหามั้งเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ROG Zephyrus เวลา body ยกแล้วมันแยกออกมาเป็น 2 ส่วนเนี่ยมันก็ดูเฟี้ยวแหละครับแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะเผลอเอาอะไรไปใส่อะไรเข้าไปซอดปากกากลิ้งเข้าไปแล้วไปปิดฝาแล้วมันดังปักอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นการป้องกันปัญหานั้นไม่ให้เกิดขึ้นในรุ่นใหม่ๆเท่านั้นเอง ลงดูด้านล่างนะครับ body ตรงนี้มันก็เป็น texture ที่เป็นพลาสติกที่มีความหนืดนิดหน่อยนะครับผมว่ามันจะคล้ายๆยางนะเวลาคุณถือเนี่ยมันก็เข้ามือดีนะครับแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่มือมีเหงื่ออย่างเช่นผมเนี่ยคุณจะจับแล้วรู้สึกว่ามันเละเทะมันโสโครกได้พอสมควรนะครับการทำความสะอาดก็ตัวนี้จะออกยากนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าเวลาคุณเช็ดกับทิชชู่อะไรต่างๆแล้วเนี่ยทิชชู่มันมีขุยมีขนขนมันก็ติดเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเป็น texture ที่เข้ามือดี แต่ว่ารักษาความสะอาดยากพอสมควรเลย ดูตัวคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ อันนี้จะเห็นว่าคีย์บอร์ดนี้ไม่ได้มี number pad นะครับ ซึ่ง Gaming Notebook เป็นแบบนี้ผมชอบมากกว่า เพราะว่าถ้ามี number pad เนี่ยมันจะเบียดฝั่งซ้ายไปทำให้การวางมือของคุณมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ แต่ว่าแบบนี้ไม่มี number pad นะครับ ปุ่มทุกปุ่มก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าพวกที่มี number pad ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าไม่ต้องบีบแต่อย่างใดนะฮะ หลักๆแล้วนะครับตระกูล ROG เนี่ยเขาจะมีปุ่มแยกขึ้นมาด้านบน 4 ปุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ เวลาคุณจะเร่งเสียงหรี่เสียงอะไรเงี้ย คุณก็ไม่ต้องมาคอยกด FN หรืออะไรนู่นนี่นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเป็นปุ่มปิดไมค์เปิดไมค์แล้วก็เข้า ROG Armoury Crate นั่นเอง คีย์บอร์ดตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็น layout มาตรฐานที่คุณไม่ต้องไปปรับตัวอะไรเลยนะครับ เวลาคุณใช้เนี่ยเพราะทุกปุ่มเนี่ยขนาดเนี่ยมันขนาดแบบเหมือนของเดสก์ท็อปหมดเลย ก็คือตัวหนอนเปลี่ยนภาษาเป็นไซส์เดียวกับเลข 1 เลข 2 เลข 3 ด้านข้างนะครับ แล้วก็ลูกศรตรงนี้ถึงแม้ขนาดจะเล็กลงมากว่ามาตรฐาน แต่ว่าโดยรวมแล้วมันก็เป็นไซส์เดียวกันทำให้เราไม่ต้องปรับตัวมากมายแต่อย่างใดตอนใช้นะครับ ด้านบนนะครับปุ่ม power มันก็ไม่ได้รวมอยู่ในแผงคีย์บอร์ดเพราะว่ามันยกขึ้นมาอยู่ตรงบริเวณนี้ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะลั่นมันเลย และในตัวปุ่ม power เนี่ยนอกจากมันจะเป็นปุ่ม power แล้วมัน combo เป็น fingerprint scanner ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณ sign in เนี่ยคุณกดปุ่ม power เนี่ยมันก็เท่ากับเข้าเครื่องได้เลย เป็นอะไรที่ฉลาดมากนะครับ ไม่ต้องเอาปุ่มสแกนเนอร์มาแยกตรงที่อื่นแต่อย่างใด อยู่ในอันเดียวกันนี่แหละสวยสุดแล้ว กลับมาที่เรื่องคีย์บอร์ดนะครับทั้งหน้าตาแล้วก็ feeling การใช้งานนะครับตัวนี้ถ้าคุณไม่ได้เปิดไฟ LED เนี่ยมันก็พอเห็นอยู่พอสมควรนะสำหรับตัวฟอนต์ต่างๆ เพราะว่าสีขาวของเขามันก็ตัดกับ body สีดำนะครับแต่ถ้าคุณเปิดไฟ RGB เนี่ยตัวนี้ก็มีไฟ RGB Effect ให้เลือกอยู่หลากหลายนะครับแต่ว่าไม่ได้สามารถแยกแต่ละปุ่มได้นะว่าปุ่มนี้มันเป็นสีหนึ่งอีกปุ่มเป็นสีหนึ่งนะครับถัดมาในเรื่อง feeling การใช้งาน ผมว่าตัวนี้เหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงจากตัว Zephyrus G15 อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าจากที่ผมกดแล้วรู้สึกว่ามันมันขึ้นนะครับทั้ง stroke ที่ ลึกได้ที่นะครับ แล้วก็ tactile response ที่มันดีดกลับกับตัวมือเนี่ยมันทำให้เวลาพิมพ์ไปนานๆ แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกันนะครับ พิมพ์งานนานๆ ตัวนี้ไม่น่าจะเมื่อยนะครับ แล้วก็เวลาเล่นเกมเนี่ยกดรัวๆ ตัวนี้ก็จะไม่เจ็บมือด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าถึงแม้ว่ามันมี stroke ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณกระแทกแรงๆเนี่ย จะรู้สึกว่าด้านล่างมันจะมี cushion บางๆทำให้ไม่ปวดปลายนิ้วมือแต่อย่างใด และด้านข้างคีย์บอร์ดสองฝั่งเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ใจ แต่ว่าตัวนี้ใส่ใจนะครับก็คือในเรื่องของลำโพงนั่นเองนะครับทำไมผมถึงบอกว่าตัวนี้ใส่ใจ เพราะว่าโน้ตบุ๊กแทบทุกตัวนะครับมันมีพื้นที่ด้านว่างด้านข้างคีย์บอร์ดอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมเขาไม่ใส่ลำโพงมา เขาไปใส่ลำโพงด้านล่างนะครับแต่ตัวนี้เหมือนว่าเขาดูรีวิวเยอะมั้งเขาก็เลยใส่มาแล้วนะครับลำโพงด้านบนตรงนี้ก็มีนะครับแล้วก็ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกัน โดยที่พวกเรื่องเสียงสูงเนี่ยด้านบนตรงนี้จะรับผิดชอบไป ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเสียงต่ำนะครับทำให้คุณภาพเสียงโน้ตบุ๊กตัวนี้ดีกว่าชาวบ้านเขานะครับทั้งเรื่องรายละเอียดเสียงสูงที่ตัวนี้เรียกได้ว่ามีเลยนะครับไอ้พวกเสียง snare เสียงฉาบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรียกได้ว่าชัดเลยนะครับ แต่ว่าความดังอาจจะไม่ได้ดีมาก เสียงเบสอาจจะไม่ได้ดีมากแต่โดยรวมแล้วผมว่ามันดีกว่าโน้ตบุ๊กโดยเฉลี่ย เพียงแค่คุณไม่ควรเอามันไปเทียบกับพวกลำโพงแยกภายนอกเท่านั้นเอง ต่อมาที่ touchpad นะครับ ก็ดีอีกนะครับ เพราะว่าขนาดมันใหญ่นะครับ เวลาคุณลากเนี่ยคุณสามารถลากจากแบบขอบจอด้านหนึ่งไปขอบจออีกฝั่งด้านหนึ่งได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมายกนิ้วระหว่างทางแต่อย่างใด ความลื่นของมันเนี่ยมือเหงื่อหรือว่ามือแห้งก็สามารถใช้งานได้นะครับ และการกดเนี่ยคุณไม่ต้องมาใช้ชี้ลากโป้มกดนะครับ เพราะคุณใช้ชี้อันเดียว คุณกดลงได้ทุกที่นะครับ ด้านบนแน่นอนว่าน้ำหนักเนี่ยมันก็จะหนักกว่าด้านล่าง แต่ผมว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาพยายามจูนมาให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถใช้นิ้วลากมือเดียวได้เลยนะครับ ใน gaming โน้ตบุ๊กทั้งหมดผมว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน touchpad ที่ดีที่สุดเหมือนกัน แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้คุณจะเห็นว่าไอ้ขาอันหลังเนี่ยมันใหญ่พิเศษนะครับ ก็อย่างที่บอกไป body ไม่ได้แยกแล้วก็ใช้ขาตัวนี้แหละเป็นการยกขึ้นมาจากโต๊ะแทนเท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ตัว body แยกเนี่ยคุณสามารถเล่นบนเตียงได้ เพราะว่าต่อให้คุณเอาผ้าปูที่นอนปิดยังไงก็ตามนะครับ body แยกมาดูดอากาศเข้าจากด้านข้าง ไม่ดูดจากด้านล่างนะครับ แต่พอมันมีขาแบบนี้วางบนโต๊ะปกติไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ถ้าคุณวางบนที่นอนเท่านั้นแหละ ก็แน่นอนว่าผ้าปูที่นอนมันจะปิดทำให้พัดลมเนี่ยไม่สามารถดูดลมเข้าไปได้ แต่ gaming โน้ตบุ๊กจริง ๆ มันก็ไม่ควรจะเล่นบนที่นอนอยู่แล้วไหมภายในนะครับก็จะมีระบบ ROG Intelligent Cooling ที่โน้ตบุ๊ก ROG ทุกตัวเขาใช้นะครับ ROG Gen ใหม่เนาะแล้วก็ไอซิลิโคนหรือว่า Thermal Paste ที่เขาใช้เนี่ยมันจะไม่ใช่ซิลิโคนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น Liquid Metal ของ Thermal Grizzly นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณใช้โน้ตบุ๊ก ROG เนี่ยระบบระบายความร้อนของเขามันจะอัปเกรดขึ้นมาจาก TUF Gaming อยู่ระดับหนึ่งนะครับทำให้การเล่นเกมในระยะยาวเนี่ยมันจะไม่เกิดอาการพวกเฟรมตกแต่อย่างใด ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องเสียงนะครับ เสียงตัวนี้โหมด Performance ธรรมดากับโหมดเทอร์โบจะรู้สึกว่ามีเสียงที่แตกต่างกันพอสมควร และ frame rate ที่แตกต่างกันพอสมควรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเทอร์โบตัวนี้เสียงเป็นยังไงนะครับคำเดียวนะฮะว่าดังนะครับแต่ว่าไม่ได้ดังโน้ตบุ๊กสมัยก่อน ดังแค่ไหนดังพอที่ทำให้คุณรำคาญได้ครับดังพอที่ทำให้คุณฟังเพลงไม่รู้เรื่องได้นะครับแต่ว่า ถ้าคุณจะเล่นเกมจริงๆ คุณคงจะต้องเปิดโหมดเทอร์โบและใส่หูฟัง เพราะว่าเสียงมันดัง แต่ถ้าคุณไม่เปิดโหมดเทอร์โบก็เฟรมร่วงไปพอสมควรส่อง I/O กันต่อนะครับ อย่างแรกฝั่งซ้ายตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันมีช่องระบายอากาศใหญ่โตมโหฬารตรงนี้ แล้วก็ตรงบริเวณนี้มันจะว่างโบๆในขณะที่ช่อง DC in มันมาอยู่ตรงบริเวณนี้ เป็นตำแหน่งที่ผมไม่ชอบเช่นเดิมนะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้มันโล่งทำไมไม่เอา DC in ไว้ตรงนี้นะครับ ลากมาตรงนี้ทำให้คุณต้องแบบเอาสายไฟผ่านไอ้ช่องพัดลมตรงนี้มานะครับ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าภายในมันพวกแผงเมนบอร์ดอะไรต่างๆ มันอยู่ตรงฝั่งนี้เนาะ ก็เลยย้าย I/O มาอยู่ตรงบริเวณนี้ ถ้าจะย้ายมาอยู่ตรงนี้เป็นการเพิ่มต้นทุนและการแบบจัดสรรพื้นที่ภายในอาจจะยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถัดมามี HDMI นะฮะ มีช่อง LAN RJ45 แบบ full size นะครับ อันนี้ดีนะ เพราะว่าไม่ต้องมาคอยง้างเปิดแต่อย่างใด ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กที่มันไม่ได้หนามากแล้วเนี่ย แต่ยังให้ช่อง LAN มาอยู่ก็เป็นเรื่องดี เพราะว่า gaming เนี่ยบางทีเขารับไม่ได้อะจะใช้ Wi-Fi มันมี latency ที่สูงกว่า ก็เลยจำเป็นต้องให้ช่อง LAN มานะครับ แล้วก็จะมี USB Super Speed 10 Gigabit นะครับ กับช่อง Thunderbolt USB-C ตรงนี้ แล้วก็เป็น USB-C พร้อม DisplayPort 10 Gigabit เช่นเดียวกันนะครับ แต่คุณจะใช้ Thunderbolt ต่อออกจอก็ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันรองรับ Power Delivery ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ไอ้ที่ชาร์จที่เป็น DC in ของเขาแต่อย่างใด แต่ถ้าคุณจะเล่นเกมก็ควรใช้ DC in เพราะว่า PD ของเขามันไม่ได้รับไฟ 240 วัตต์เหมือนไอตัวช่อง DC in นั่นเอง ตัว PD นี้เอาเวลาคุณออกไปด้านนอก หรือว่าไม่อยากจะพกที่ชาร์จใหญ่ ๆ ของเขาเนี่ยก็พก power bank หรือว่า GaN charger ใช้งานมันแทนได้เท่านั้น และพอร์ต Thunderbolt ของเขาเองก็สามารถต่อพวก storage ความเร็วสูง หรือว่า external graphic card มาใช้งานด้วยก็ได้ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ แทบจะตกขอบอยู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีช่อง 3.5 combo หูฟังไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้คุณสังเกตดี I/O มันขยับมาด้านล่างหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาคุณต่อสายอะไรต่างๆ มันก็จะดูแปลกแล้วก็ขวางมือพอสมควร เวลามาอยู่ตรงนี้จะขยับมืออะไรก็อาจจะไปโดนสายไฟได้นะครับ แต่ก็ลองคิดกันดูแล้วกันว่าเป็นปัญหาสำหรับคุณไหมสำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยเป็นปัญหาเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ I/O อะไรอยู่แล้วส่วนฝั่งขวานะครับก็จะมี Kensington Lock นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่ตำแหน่งเดียวกับที่ฝั่งตรงข้ามควรจะเป็น DC in นั่นแหละฮะแล้วก็จะเห็นว่ามีช่องระบายอากาศนะครับถัดลงมาอีกก็จะเห็นว่ามีช่องอ่าน micro SD card นะครับทำไมให้ micro SD card มาครับทำไมถึงไม่ให้ SD card มาตรฐานมา เพราะว่าโน้ตบุ๊ก gaming แบบนี้หลายๆคนเขามาตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับพอตัดต่อวิดีโอแล้วเนี่ยการ์ดจากพวกกล้อง DSLR ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น SD card มาตรฐานนะครับ พวก SD card เล็กๆอย่างเงี้ยจะมีแต่พวก GoPro หรือว่าเป็นของพวกมือถือนะครับทำให้เอาตรงไม่ค่อยได้ประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็น SD card ใหญ่มากกว่า และสุดท้ายก็จะเป็น USB Super Speed Type A ฮะ มาต่อกันในเรื่องสเปคกันต่อเลยนะครับ อันนี้ CPU ที่บอกไปเป็น i9 11900H นะครับ ความเร็วสูงสุดเนี่ย 4,800 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นอยู่อุณหภูมิภายใน และโหลดของตัว CPU ด้วยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญ 8 core 16 thread ที่เขาให้มาเนี่ยมันเพียงพอสำหรับการทำงานทุกรูปแบบในสมัยนี้นะครับ เพราะเป็นมาตรฐานสูงสุดของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ เล่นเกมสบายนะครับ ตัดต่อวิดีโอสบาย โมเดลลิ่งสบายนะครับ แน่นอนอาจจะไม่ได้สบายเหมือนพวกคอมเดสก์ท็อปแต่ว่าในโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็น่าจะเป็น CPU ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งแล้ว เช่นเดียวกัน แต่มันก็ไม่ได้รองรับ OC เหมือนตัวที่มันมีรหัส K อะไรแต่อย่างใด ไม่ต้องซีเรียสนะครับโน้ตบุ๊กให้มาแบบนี้ดีมากๆแล้ว ส่วน Memory นะครับก็ไม่ต้องไปอัพแต่อย่างใด เพราะว่า 32 กิกอะครับ เป็นแบบ Dual Channel ด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีไอตัวที่มันเป็น on board อันนึงนะครับ แล้วก็เป็นแบบ SODIMM อีกอันนึง ถ้าจะอัพก็อัพได้ 1 แถวนะครับ แต่ผมว่า 32 กิกมันเหลือเฟือนะครับสำหรับทุกการใช้งานเลยนะฮะ ก็ราคาโน้ตบุ๊กมันก็ไม่ใช่ราคาที่มันเบาๆเนาะก็ควรจะให้มาแบบนี้แหละครับ กราฟิกการ์ดตัวนี้ก็จะมี UHD Graphic ของตัว CPU เวลาคุณใช้งานโหลดต่ำๆนะ คุณสามารถไปเปิดปิดได้นะ ว่าตัวนี้จะใช้ไหมใน Armoury Crate ของเขานะครับ ถ้าเปิดไว้ใช้งานทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นการประหยัดแบตนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นเกมเนี่ย ตัวโน้ตบุ๊กมันก็สับไปให้ RTX 3060 อัตโนมัติ ซึ่ง RTX 3060 เนี่ย การ์ดจอตัวนี้มันจะเป็นตัวแรกที่ผมรับได้คำว่า RTX นะ เพราะว่า RTX 3050 Ti กับ RTX 3050 เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมรับไม่ได้นะครับกับคำว่า RTX เพราะว่า 3060 เป็นตัวแรกที่เหมาะสมกับการเปิด Ray Tracing อย่างแท้จริง และสามารถเล่นได้โดยไม่กระตุกนะครับ 3050 Ti และ 3050 ก็เปิดได้นะครับ แต่ว่ามันเล่นแล้วเฟรมมันร่วงนะครับ ตัวนี้มีแรมมาให้ 6 กิกนะครับ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งาน Resolution Full HD หรือว่า 2K ส่วนกำลังวัตต์ของการ์ดจอตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่ 80 วัตต์ แล้วก็ 95 วัตต์ ด้วยโหมด Dynamic Boost ของเขานะครับ โดยรวมแล้วมันไม่ใช่ RTX 3060 ที่แรงที่สุดในตลาดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว RTX 3060 เนี่ย มันมีตัว 100 วัตต์ แล้วก็ 120 วัตต์ด้วย แต่ยังไงก็ตามนะครับ ความร้อนที่ปล่อยออกมา มันก็จะต่ำกว่าตัว 100 และ 120 วัตต์เช่นเดียวกัน มาดูคะแนน 3D Mark กันเลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นนะฮะว่าก็ทำได้ในระดับกลางๆนะครับ เอาอยู่ทั้งแบบ Full HD แล้วก็ 2K นะครับ แต่ว่า 4K เนี่ยอาจจะไม่ค่อยไหวนะครับ ตัว Port Royal เองได้คะแนนประมาณ 4,000 กว่าๆ4,700 เนี่ย มันก็สบายๆสำหรับการทำ Ray Tracing ใน Resolution ที่ไม่ได้สูงมากมาย เช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมแล้วเนี่ย frame rate ต่อไปนี้ที่คุณจะเห็นนะครับ มันจะดูน้อยกว่า Gaming Notebook ตัวอื่นที่ผม test ไปอยู่พอสมควร เพราะอะไรนะฮะ อย่าลืมตัวนี้เป็นจอ 2K นะครับ ในขณะที่ Gaming ตัวอื่นเนี่ยมันเป็น Full HD นะครับ และไม่ใช่ 2K ธรรมดา เป็น 2K แบบ 16 ต่อ 10 ด้วยทำให้การ render ตัวพิกเซลต่างๆเนี่ยมันจะต้องมากกว่าโน้ตบุ๊กปกติอยู่เยอะเลยนะครับ อันเป็นสาเหตุของ frame rate ที่ร่วงลงมานั่นเองนะครับ เกมแรก Shadow of the Tomb Raider เราก็เปิดสุดนะครับ ทั้ง DXR เปิด DLSS แล้วก็ค่า setting ที่ highest นะครับ 45 เฟรมยังถือว่าเล่นได้ ไม่ได้แบบ 60 เฉลี่ยตลอดนะครับ แต่อย่าลืมว่า resolution มันสูงกว่าพวก Gaming Notebook ธรรมดาอยู่ Red Dead Redemption 2 เช่นเดียวกันนะครับ ปรับไว้ max นะฮะได้ประมาณ 47.6 เฟรม แล้วก็ Assassin's Creed Valhalla นะครับ ปรับสุดเช่นเดียวกันได้ประมาณ 54 เฟรม ทีนี้คุณอาจจะถามผมว่า อ้าว แล้วทำไมไม่ test แบบ Full HD ได้ด้วยล่ะ ข้อแรกนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าต่อให้ test แบบ Full HD มันก็ไม่แฟร์อยู่ดี เพราะตัวนี้ไม่ใช่ 16:9 พอปรับเป็น Full HD แล้วมันก็ยังเป็นคูณ 1,200 อยู่ทำให้มันไม่สามารถเทียบเคียง frame rate ได้กับโน้ตบุ๊กตัวอื่นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อ 2 นะครับ คือถ้าคุณเคยมีจอที่มันเป็น resolution สูงกว่ามาตรฐานเนี่ย อย่างเช่นพวกจอ 4K หรือจอ 2K เนี่ย แล้วคุณดันไปปรับ resolution ในเกมให้มันเป็น Full HD ต่ำกว่าค่า native ของจอเนี่ย คุณจะรู้เลยนะครับว่าคุณภาพของภาพมันไม่ได้เรื่องนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณซื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปเนี่ย ยังไงผมก็แนะนำว่าให้คุณเล่นเกมใน resolution native ของจอเขาจะดีกว่า อย่าไปปรับลดเลยครับ storage ภายในตัวนี้ก็ให้มาเยอะเช่นเดียวกันนะครับ1 เทราไบต์นะครับ แล้วก็แรงจัดๆเช่นเดียวกันเลยนะครับ ค่า read 7,000 กว่า ส่วนค่า write 5,000 กว่านะครับ ด้วย PCI Express Gen 4 ของเขาเนี่ย และ SSD ที่ให้มามันก็เป็นรุ่นที่แบบท็อปจะสุดตารางอยู่แล้วครับ คุณคงไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะทั้งเรื่องความจุและก็เรื่องความเร็วนะครับ1เทก็ลงเกมได้เยอะๆอยู่แล้วครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนตัดต่ออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องไปอัปเกรดหรือว่าต่อ storage ภายนอกมา ยังไงก็ตาม SSD มาตรฐาน1เทเนี่ยมันก็สูงเกือบที่สุดของโน้ตบุ๊กแล้วแหละ สรุปนะครับสำหรับงบประมาณ 65,000 บาทตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาคุ้มค่าไหมก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าไม่เพราะว่ามันเป็นกลุ่มโน้ตบุ๊กในระดับบน เขาเน้นเรื่องประสิทธิภาพมากกว่าราคาที่คุ้มค่านะครับถ้าคุณมองเรื่องราคาความคุ้มค่าเนี่ยไปมองโน้ตบุ๊กที่มันเป็นราคาต่ำกว่า 40,000 ลงไปนะครับเพราะคุณจะได้ RTX 3060 เหมือนกันนะครับ CPU บางทีคุณอาจจะไม่ได้ Core i9 แบบนี้นะครับแต่ว่าบางตัวมันก็มี 8 Core 16 Thread เหมือนกันนะครับตัวไอ้ Zephyrus M16 เนี่ยมันจะเน้นเรื่องประสบการณ์การใช้งานมากกว่าทั้งน้ำหนักที่ประมาณ 2 กิโลเนี่ยก็ไม่ได้พกยากนะครับแล้วก็ที่สำคัญจอของเขาเนี่ย 165 Hz แบบ 16:10 เนี่ยคุณจะหาโน้ตบุ๊กที่เป็นแบบนี้ได้ยากนะครับถ้าคุณใช้ไอ้โน้ตบุ๊กแบบนี้แล้วเนี่ยคุณจะกลับไปทำงานกับโน้ตบุ๊กที่เป็น 16:9 ได้ลำบากพอสมควรแล้วพื้นที่ด้านล่างที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่ามันดีจริงๆนะครับโดยรวมก็ไม่ได้มีข้อติอะไรนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ทั้งเรื่องความแรงตัวจอ resolution ที่สูงกว่าชาวบ้านเขานะครับแต่ก็จะมีในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบบางคนอาจจะไม่ได้สนใจแต่ผมก็สนใจพอสมควรอย่างเช่นในเรื่องของเสียงเนี่ยตัวนี้ถ้าจะเล่นเกมให้เต็ม frame rate เนี่ยมันต้องเปิดโหมดเทอร์โบนะครับและเสียงมันดังกว่าโหมด performance อยู่พอสมควร ถ้าคุณคิดว่าคุณใส่หูฟังอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคุณไม่ใส่หูฟังเน้นใช้ลำโพงแล้วก็เล่นเกมจริงๆเนี่ยต้องเปิดโหมด performance นะครับถึงจะพอฟังเสียงได้แต่ก็ต้องยอมรับว่าเฟรมมันจะร่วงกว่าโหมดเทอร์โบอยู่พอสมควร